ครับตอนนี้เนี่ย call center เยอะนะครับ scammer เยอะจริงๆนะครับ กลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งนะครับแอปพลิเคชันเนี่ยดียังไงจะบอกเลยนะครับว่าคนที่โทรมาหาเราเนี่ยเป็นใครนะครับปลอดภัยหรือเปล่านะครับถือว่าเป็นการช่วยเรานะครับสแกนระดับหนึ่งให้เรารู้ก่อนว่าโอ้คนนี้เนี่ยใช่ไหมใช่ลูกหลานเราจริงไหมใช่ไหมเขามาอ้างว่าเป็นลูกเป็นหลานเราเป็นสามีเราเป็นนู่นเป็นนี่เป็นคนรู้จักเราเราสามารถรู้ได้นะครับแอปพลิเคชันนี้สามารถช่วยทุกคนได้ให้ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับส่วนส่วนอื่นๆเนี่ยจะโอนไม่โอนอยู่ที่เรานะครับ
ค่ะ ที่เราใช่ไหมคะแต่อย่างน้อยช่วยสกรีนก่อนเราจะได้รู้ว่าเราควรหรือไม่ควรรับบางทีนะบางคนค่ะบอกว่าเผลอรับไปเสร็จไปฟังเขาหลงคารมเชื่อ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เผลอกดโอนหรือแบบบังเอิญไปเจอมุกอะไรที่แบบไม่ทันเนี่ยอันนี้มันก็อย่างน้อยมันช่วยสกรีนแล้วก็ช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งนั่นเองค่ะ
ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดาวน์โหลดหรือสอบถามข้อมูลนะครับอันนี้ก็เป็นตัวช่วยแล้วกันนะครับที่วันนี้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเราก็สามารถนำมาเพื่อปกป้องสิทธิของเราได้เป็นอย่างดีนะครับรวมทั้งสิทธิต่างๆที่วันนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะมอบสิทธิที่สมควรได้รับนะครับของคนพิการทั่วประเทศเลยเราได้ฟังแล้วนะครับว่าในปัจจุบันนั้นยังมีสิ่งที่มันจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมไปต้องพัฒนาเพิ่มเติมนะครับไปต่อยอดเพิ่มเติมกับโครงการต่างๆหรือนโยบายต่างๆของทางรัฐบาลเองที่จะต้องร่วมมือกันและจับมือกับกับภาคเอกชนเพื่อทำให้สิ่งที่เป็นนามธรรมเกิดขึ้นมาเป็นรูปธรรมให้ได้และสำเร็จให้ได้นะครับด้วยความร่วมมือกันนะครับนอกจากการร่วมมือกันแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยที่อาจจะไม่ได้เป็น
ค่ะ ค่ะ